ต้องเข้าทางนี้ต้องเข้าทางนี้ โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ย กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมพบกันอีกแล้วพบกับจุกก้า KLA นะผม วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Dead Town EP ที่2นะผมไม่ใช่ EP ที่2ดิต้องเรียกว่า EP 8นะผม อาจจะไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้หน่อยนะผมเพราะว่าติดเกมนี้ <laughs> ติดSky Factory หน่อยนะผมแล้วก็กำลังหาเกมเล่นอยู่นะผม ก็ใจเย็นๆหน่อยนะ ก็เกมนี้ผมเหลือ EP ไม่กี่ EP แล้วผมส่วนที่เหลือก็จะเป็น challenge หมดแล้วนะ ซึ่งในวันนี้ผมเราจะมา ผมขอบอกจริงๆนะ ผมเนี่ย ได้อัดคลิปไปแล้วนะผมแต่เนื่องจากว่า มันคลิปมันหายผมคลิปมันหายจริงๆนะและนี่ผมได้ปืนไฟมาแล้วนะผมนี่ปืนไฟ ก็ขอบคุณน้องน้องก็ขอบคุณท่านผู้ชมท่านหนึ่งนะผมซึ่งผมจำไม่ได้นะผม ซึ่งไอ้ปืนไฟเนี่ย เราต้องสู้กับไอ้ตัวหนอนนะผม เป็นบอสหนอนนะผมซึ่งเราเนี่ยจะต้องไปสู้กับบอสหนอนเนาะซึ่ง damage ของมันนี่โคตรน้อยเลยนะผมโคตรน้อยเลยนะผม น้อยมากๆนะผมน้อยในระดับที่ว่าไม่อยากจะใช้ผม ซึ่งคาดว่าไม่น่าจะใช้ได้ผมสำหรับ ไอ้เจ้านี่นะ แต่ที่ผมลองคิดดูแล้วเนี่ย ผม น่าจะใช้ สิ่งอันอื่นมากกว่านะผมอ่ะ แต่แน่นอนนะผมในเมื่อผม เดี๋ยวผมจะสู้บอสอีกตัวหนึ่งก็แล้วกันนะเดี๋ยวผมสู้ อุ๊ยกดผิดจะดู map กดผิดครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตรอให้บอสสองตัวนี้เกิดก่อนนะผมเดี๋ยวเราจะไปสู้กันอีกครั้งหนึ่งนะผมไม่แน่นอนนะผมเดี๋ยวจะได้สู้กันอีกครั้งหนึ่งแน่นอน แต่ขออนุญาตเตรียมตัวเตรียมใจแป๊บหนึ่งนะผมอะไรวะเนี่ย <coughs> ถ้าไม่เสียงก็เพิ่มเสียงเปิดเสียงดังๆด้วยนะผมแต่ถ้าภาพไม่ตรงกับเสียงก็ขออภัยไว้ด้วยนะผม โอเค เอาไงดี มันมืดแล้วอ่ะ ผมคิดว่าถ้าผมจบเกมนี้ปุ๊บผมน่าจะ ท่านคิดอย่างที่ผมคิดไหม ผมน่าจะใช้ไอ้นั่นนะผมน่าจะทำ challenge นะผมซึ่ง challenge ของผมเนี่ยผมลองมาคิดดูแล้วเนี่ยผมยังไม่เคยใช้หน้าไม้ในการสู้กับบอสเลยนะ เดี๋ยวผมจะลองใช้หน้าไม้ดูก่อนแล้วกัน ส่วนหน้าไม้นี่ก็อย่างที่เห็นนะผมเยอะมากธนู ลูกธนูเยอะโอ้ย แต่ถ้าถามว่าเอาชีวิตรอดให้ได้ไหมก็ได้นะแต่ผมไม่รู้นะผมว่ามันจะ เขาเรียกว่าไง มันไอ้นี่ได้ไหมเนื่องจากว่าไอ้หน้าไม้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้ใช้นะผม แต่ผมคิดว่าไอ้ปืนใช้ไฟฟ้าอ่ะมันแรงฝ่าปืนไฟนะเดี๋ยวผมใช้ปืนไฟโชว์แล้วกันนะผม อ่ะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาผมขออนุญาตตัดไปช้อนเช้าเลยแล้วกันผม นี่คือวิธีการใช้ปืนไฟนะผม ใช้ปืนไฟอย่างเป็นประโยชน์นะผม นี่แต่ damage น้อยมากนะผม โอเค เผาให้ลาบขออนุญาตตัดนะผม ตัดเลย โอเคมาละ น่าจะใช้เวลาประมาณ10 นาที เฮ้ยฝ่าจะเคลียร์เสร็จ โอเคไปออกล่าด้วยหนึ่ง ดูซิเกิดหรือยังยังไม่เกิดแฮะ ผมคิดว่าน่าจะต้องใช้ ตัดอีกนานเลยล่ะจะฝ่าจะเกิดเนี่ย โอเคไป เดี๋ยวขออนุญาตไปฟาร์มรอบๆแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเค เดี๋ยวผม งั้นในส่วนตรงนี้ผมขออนุญาตไปฟาร์มผ้าเป็นเดทก่อนเลยแล้วกันนะ รอให้บอสสองบอสเกิดก่อนนะผมเดี๋ยวผมค่อยไปสู้กันอีกรอบหนึ่ง โอเคถือว่าเป็นการ regroup นะผม regroup นะผม จะเรียกว่า regroup ดีไหม เรียกว่า regroup ดีแล้วถูกแล้ว โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดแบบด้วยแอปนี้เลยกันนะผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขออนุญาตตัดนะครับผมตัด โอเคผมก็รอประมาณ <laughs> หลายชั่วหลายนาทีอยู่แล้วผมโอเคบอสเกิดแล้ว โอเคไป เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะผมว่าบอสตัวไหนนะผมเป็นบอสที่เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะ เตรียมปืนแป๊บนี่ ขออนุญาตเตรียมปืนเดี๋ยว ก่อนที่จะเตรียมปืน เอ้ย ไปเอาไอ้นั่นด้วยไปค้าผ้าเป็นเบรกเพิ่มด้วย25 3นี่ไม่พอใช่ไม่พอผมไอ้บอสตัวนี้มันหนักหนาสาหัสเกินไปที่ผมเจอ ครับที่ผมจะสู้ได้ นะโอเค โอ้ย ไอ้หน้ากากกันแก๊สนี่ผมก็ยังไม่รู้เลยเหมือนกันว่า เอามาเพื่ออะไรนะผมโอเคไปสู้บอสต่อครับผม ซึ่ง ใน EP นี้ผมจะไปสู้กับบอสไอ้นั่นนะผมไอ้บอสเดี๋ยวผมจะไปเอาปืนไฟด้วยครับผม ที่จริงก็ได้ปืนไฟมาแล้วนะรอบหนึ่งแต่ไม่จุใจผมอยากได้ปืนไฟอีกทำไมค้างอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปฟาร์มปืนไฟเบื้องหลังแล้วกัน เดี๋ยวผมคิดว่าน่าจะจบเกมนี้น่าจะจบประมาณ 10 EP ไม่ค่อยมีอะไรให้ทำแล้วไง ก็อย่างที่เห็นเนาะ ทำไมความรู้สึกเกินเกมมันแหลกๆไง เดี๋ยวขออนุญาตออกเข้าใหม่แป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาตออกเข้าใหม่แป๊บหนึ่งตัดแป๊บ โอเคมาแล้ว อุ้ย อุ้ยอะไร อุ้ย นี่ ไป เอ้ยไปเอานี่ด้วย เดี๋ยวผมจะทดลองอะไรบางอย่างนะผม ซึ่งผมจะลองทดลองบางสิ่งบางอย่างกับบอสดูนะผมว่า ผมอยากรู้มากเลย เอ้ยผมอยากรู้มากเลยว่าถ้าสมมุติว่าเราเอาหน้าไม้ สู้กับบอสจะเป็นยังไง เออ น่าสนใจไหม หน้าไม้สู้กับบอส เดี๋ยวผมจะลองดูนะผม ไหนดูหน่อยซิบอส นี่เนี่ย บอสอยู่ไหน บอสต้องเข้าหมู่บ้านไปอีกปึ๊บ อยู่ในนี้ หรือเปล่า ต้องเข้าทางนี้ต้องเข้าทางนี้ โอเค อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เชี่ย แล้ว The End จบแล้วครับผม อ้อให้ตายเถอะซาร่า มันจบแล้วสินะ จบอย่างภาคภูมิใจ อ่ะจบแล้วนะผมสำหรับเกม Dead Town ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม ขอบคุณที่ทุกท่านติดตามเกมนี้มาอย่างยาวนานผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเลยดีกว่า <laughs> ไม่รู้จะจบไปยังไงตาย ตายก่อนเลย <laughs> ทำไม ไม่เป็นไร แม่สงสัยเกมนี้น่าจะได้เล่นอีกยาวนานผม โอเคก็ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามมาถึงบัดนี้นะผม ถึงจะจบแบบไม่ good ending สักเท่าไหร่นะผมก็คือตาย ใช่ ตาย ทำไมต้องมาตายตอนนี้ ทำไมผม <laughs> เอาเพลงจบแล้วเหรอ ที่จริงผมนี่ต้องอะไรนะ ต้องฆ่าบอสให้ครบทุกตัวใช่ไหมครับผม แต่ตอนนี้ผม ตายผมชิบเพลงละให้ทำไงต่อดี ก็น่าจะจบเกมนี้แหละจบแล้วนะผมโอเคก็ถือว่าจบแบบสมบูรณ์แบบเนาะ อาจจะไม่ยังสมบูรณ์แบบก็แต่ก็จบเกมนี้แบบถาวรเลยผมจะไม่เล่นเกมนี้อีกถาวรเลยผมอาจจะมี challenge ให้มาตบอีกก็แล้วแต่ครับผม แต่ผมคิดว่าน่าจะมี part 9นะผม เดี๋ยว part 9จะ DN ของแท้แล้วนะผม ยังไม่ได้ฆ่าบอสเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ part 9ผมเดี๋ยวกลับมา ครั้งนี้เดี๋ยวจะสู้ยับเลยนะ โอเคจบแล้วล่ะ